ตราบใดที่หัวใจ ฉันมีเธอ ไม่ว่าต้องเจอเรื่องใด จะจับมือกันไว้เท่านั้นพอสิ่งเดียวที่ฉันจะยอมทำต่อให้เธอไม่อ้อยได้ ถ้าเธอยังรักกันฉันไม่มีวัน
เดี๋ยวปีเข้าไปกับอาจจะเปลี่ยนท่า หนึ่งสองสาม เปลี่ยนท่าให้หน่อย
นี่ก็คือเบื้องหลังนะครับ การ ฟ้อนของน้องๆนะครับ
เส้นทางเส้นหนึ่งให้เราได้เจอ ให้เรารักกัน เดียวได้กับกายไม่มีใครสักคน
สมยศสิงห์ราชนะครับ ประธานกลุ่มไม้ไผ่กดบ้านผาสิงห์อำเภอสองแควจังหวัดน่านนะครับ คือผมทำชิ้นงาน จากไม้ไผ่เฮี้ย ซึ่งในถิ่นของผมมันมีจำนวนมากนะครับ ก็เลยทำนี่ขึ้นมา การทำ ไม้ไผ่กดทำได้หลายลักษณะนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ขันโตกหรือถาดผลไม้ เป็นพานเป็นโคมไฟ
แล้วนี่อะไรขันโตกเหรอฮะ
ขันโตกหรือถาดผลไม้ก็ได้ครับ
ถาดผลไม้แล้วก็แดงๆเนี่ยครับ
อันนี้เป็นพาน
เป็นพาน
ตัวนี้เป็น เขาเรียกว่าอะไร โอตัวนี้เราทำเป็นบายศรีก็ได้ครับ
อืม
เป็นชุดบายศรี ทุกอย่างนี้ครับทำมาจาก
เนี่ยนะ
ไม้ไผ่เฮี้ย ทำมาจากเป็นเส้นนะครับ
อ๋อ
หลายคนจะไม่เชื่อว่าตัวนี้คือทำ
ไม้ไผ่
ไม้ไผ่ตัวนี้
โอ้โหเนี่ยนะอืม
ไม่หนัก ไม่หนักตัวนี้ก็เบาครับ
อ๋อ
กดขึ้นรูป กดขึ้นรูป
อันนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
อันนี้500 บาท
500 บาทนะครับ
ครับ
แล้ว
ตัวนี้400 บาท
นี่400อ๋อขายแยกใช่ไหมฮะ ตัวนี้ขายแยกกันเนาะ
แยก ขายแยกครับขายแยก
อืม
อันนี้600 บาท
นี่600
ครับตัวนี้450
นี่450นี่โคมไฟ
ครับผมไฟผมก็มีหลายลักษณะแต่ตัวนี้เป็นตัวอย่าง
หมดชุดนี่เลยใช่ไหมฮะ
ไม่ครับเฉพาะผม
อ๋อโคมใช่ไหมอ๋อของโชว์อ๋อ
ตัวนี้คือ ผม ตัวนี้จะแพงหน่อยครับ
เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้พัน
พันอ๋อแล้ว
เพราะ ขั้นตอนทำยากมาก
ถ้าใครดูคลิปผมแล้วถ้าเขาสนใจเนี่ย เขาจะสั่งซื้อได้ทางไหนครับ หมายเลขบอกหมายเลขเบอร์โทรให้หน่อยครับ
ของผมนะครับหมายเลขโทรศัพท์
เผื่อ
0917507569 นะครับนายสมยศสิงคราชนะครับ
สมเด็จสิงห์ราชนะครับจากอำเภอสองแควเนาะครับผม
ครับ ครับ
ครับขอบคุณครับท่านอะไรอยู่เอ่ยครับ
เดี๋ยวไทย
พวงกุญแจครับอ๋อ
เรื่องของงานทำมือหนึ่งชิ้น
นั่นที่ถือเนี่ยอะไรน่ะ
นั่นก็คือหมวกยายเตียม คุณยายอายุ 80 ปี สามีคุณยายอายุ 82 ปี แล้วก็มีปัญหาสุขภาพด้วยเพราะฉะนั้นเชิญชวนทุกท่านไปอุดหนุนคุณยายนิดนึง
อ๋อ ทำอยู่ที่ไหนครับ ทำอยู่ที่ไหนเนี่ย
อยู่ที่บริเวณไหนนะครับคุณบู
อ๋อบ้านหยังครับ
สำหรับบูธกิจกรรมนะคะก็จะอยู่บริเวณบูธกิจกรรมของบ้านพาคินถิ่นแฟนแม่น้ำนะคะซึ่งก็สามารถที่จะอุดหนุนคุณยายได้วันนี้ราคาพิเศษนะคะภายในงานของเราค่ะ 1 ใบราคา
อ๋อบ้านสาคร มาไกลเนาะ แล้ว จำหน่ายทั่วไปใช่ไหม อ๋อนี่ก็คือพวงกุญแจนะครับ นี่ไม่ใช่พวงกุญแจอย่างเดียวนี่มีหลายอย่างนี่
55 บาทนะคะแล้วก็ 2ใบราคา 100 บาท
มีติ๊บข้าวเหนียวอะไรเนี่ย นี่ใส่เงิน
ดังนั้นนะคะในช่วงนี้ก็สามารถที่จะนะคะไปช่วยอุดหนุนสำหรับผู้ประกอบการของเราค่ะ
อ๋อ อ๋อ แล้วจะติดต่อได้ทางไหนเนี่ย
แล้วก็ที่สำคัญนะคะวันนี้บูธกิจกรรมนะคะที่อยู่ภายในงานของเราก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์นะคะต้นแบบของทางผู้ประกอบการและก็เกษตรกรจังหวัดน่านค่ะ
ศูนย์ ครับบอกเบอร์ดิ 091 072 3649 คุณอะไรนะ
วันนี้โทนสีของการจัดงานโดยสำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดน่านครับสีเขียวที่มาจากไม้ไผ่และโทนที่มาจากที่เลยเพราะอีกสักครู่หนึ่งจะได้เรียนเชิญท่านได้รับมอบประกาศเกียรติบัตรจากท่านประธานในพิธีสำหรับน่าน
ชื่อ อ๋อกลุ่มจักสานอิสระขอบคุณมากครับ
Bamboo Design Showcase ไปพร้อมกันครับ
เมื่อสายลมแห่งเหมันตฤดู ที่พัดผ่านมาแต่เบื้องอุดรทิศ ได้หอบเอาละอองไอแห่งม่านหมอก เลาะเลี้ยวผ่านมวลหมู่พันพฤกษา อนูแห่งมณีหยาดฟ้า ได้ซึมแทรกลงสู่ผืนปฐพี ก่อกำเนิดเป็น สายทิพยธาราที่ไหลหลั่ง หล่อเลี้ยงมวลหมู่สรรพชี
ปินตาค่ะ
และในค่ำนี้ผมจ๊อบพัตติงานอ่อนนะครับ เราทั้งสองทำหน้าที่พิธีกรอยู่กับท่านผู้มีเกียรติและท่านผู้ชมทางบ้านในช่วงค่ำนี้ครับ
ใช่แล้วค่ะวันนี้เราทั้งสองคนนะคะได้รับเกียรติเป็นพิธีกรนะคะจากทางของบริษัทค่ะผ่านทางไลฟ์สดของสำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดน่านด้วยค่ะคุณจ๊อบ
ครับกราบเรียนท่านประธานใน
อุตสาหกรรมไผ่จังหวัดน่าน น่าน Bamboo Design Showcase 2024 ค่ะ ซึ่งมีการนะคะดำเนินงานภายใต้โครงการเพิ่มขีดความจำกัด และความสามารถของผู้ประกอบการ การลงทุนนะคะพร้อมกับผลิตภัณฑ์ภูมิปัญญาของชุมชน และก็นอกเหนือจากนั้นนะคะก็ยังมีในส่วนของการแปรรูปผลิตภัณฑ์ไม้ไผ่ ซึ่งไม้ไผ่นะคะคุณจ๊อบก็จะมีการเพิ่มในส่วนของนะคะมูลค่ามากยิ่งขึ้น และก็ที่สำคัญนะคะในช่วงนี้
67 นี้ บริเวณนี้คือข่วงน้อยศูนย์บริการนักท่องเที่ยวเทศบาลเมืองน่าน มีถนนคนเดินกาดข่วงเมืองน่าน ตรงกันข้ามเลยก็คือข่วงใหญ่ด้านหน้าวัดภูมินทร์ขอบคุณเทศบาลเมืองน่านด้วยนะครับ ที่เอื้อเฟื้อและสนับสนุนสถานที่ในการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ และเช่นเคย
ใช่ค่ะคุณจ๊อบนะคะสำหรับการแสดงชุดที่ผ่านไปนะคะทุกท่านก็จะเห็นความสวยงามนะคะของการแสดงที่ชื่อว่าทิพยบุปผามาลาดอกไผ่นั่นเองนะคะซึ่งการแสดงสักครู่เนี่ยก็เป็นการแสดงศิลปะวัฒนธรรมนะคะ
ครับ สารดังคำกล่าวที่ว่าไผ่น่านสารตำนานสู่สากลนั่นเองคุณบลูครับ
ใช่แล้วค่ะคุณจ๊อบนะคะซึ่งก่อนที่เราจะไปเข้าสู่พิธีเปิดอย่างเป็นทางการในวันนี้นะคะก็จะขออนุญาตนำทุกท่านค่ะไปรู้จักกับนี้นะคะเป็นการเปิดงานแสดงผลงานและทดสอบตลาดผลิตภัณฑ์ต้นแบบอุตสาหกรรมไผ่จังหวัดน่าน น่าน Bamboo Design Showcase 2024 อย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ในลำดับต่อจากนี้ไปครับ ขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านประธานด้านบนเวทีอีกครั้งหนึ่งท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดน่านนะครับท่านรอง
นินเนตรโลหะพุทธิราช อุตสาหกรรมจังหวัดน่าน ในนามของหน่วยงานดำเนินโครงการ ขอขอบพระคุณท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดน่าน ท่านวจิราภรณ์ อมาตยกุลเป็นอย่างยิ่ง ที่กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิด น่าน Bamboo Design Showcase 2024 กิจกรรมจัดแสดงย่อยพัฒนาอุตสาหกรรมไผ่เพื่อเชื่อมโยงตลาดประจำปีงบประมาณ 2567 ซึ่งเป็นการจัดงานเป็นปีแรกของอุตสาหกรรมไผ่น่าน โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนารายได้ให้แก่กลุ่มอุตสาหกรรมไผ่ในจังหวัดน่านให้เพิ่มมากขึ้น ตลอดจนส่งเสริมและพัฒนาด้านการตลาดของผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมไผ่ในจังหวัดน่านให้เกิดช่องทางการตลาดเพิ่มมากขึ้น โดยมีกิจกรรมของโครงการที่ได้ดำเนินการไปแล้วดังนี้ 1. กิจกรรมการพัฒนาเสริมสร้างศักยภาพคลัสเตอร์อุตสาหกรรมไผ่จังหวัดน่าน โดยการสัมมนาเชิงปฏิบัติการพัฒนาขีดความสามารถในการแข่งขัน กรุณากล่าวเปิดน่าน Bamboo Design Showcase 2024 กิจกรรมจัดแสดงผลงานผลิตภัณฑ์ต้นแบบและทดสอบตลาด ผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมไผ่จังหวัดน่านขอกราบเรียนเชิญค่ะ
คำจังหวัดน่านนะคะ ท่านที่ปรึกษา ท่านวิทยากรผู้ประกอบการผู้กลุ่มวิสาหกิจที่เข้าร่วมโครงการสื่อมวลชน และท่านผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะ ท่านหัวหน้าส่วนที่มาร่วมงานให้กำลังใจท่านอุตสาหกรรมจังหวัดด้วยนะคะ ดิฉันมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดงานน่าน Bamboo Design Showcase 2024 นะคะ กิจกรรมแสดงผลงานผลิตภัณฑ์ต้นแบบ และทดสอบตลาดผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรม
ว่าโครงการนี้มีกิจกรรมครอบคลุมการพัฒนาไว้อย่างครบถ้วน ทั้งอาทิเช่นการสัมมนาเชิงปฏิบัติการให้องค์ความรู้เพื่อพัฒนาขีดความสามารถในการแข่งขัน การจัดการศึกษาดูงานนอกสถานที่เป็นต้น ซึ่งได้แก่งานในวันนี้นะคะ ก็เป็นกระบวนการที่อยากจะให้กำลังใจทั้งตั้งแต่ผู้ปลูกนะคะ ท่านผู้ประกอบการนะคะ รวมถึงผู้ที่ส่งเสริมเทคโนโลยีและทำการตลาดให้กับพื้นที่จังหวัดน่านทุกๆท่านที่มีส่วนร่วมนะคะ ทั้งที่อยู่และไม่ได้อยู่ในงานวันนี้ การจัดงานในครั้งนี้ก็ถือเป็นการเข้าร่วมโครงการเมื่อนำมาทดสอบตลาดจากผู้บริโภค แล้วเข้ามา เยี่ยมชมในงานแล้วเนี่ยค่ะทำให้เราทราบว่าเราจะต้องพัฒนาผลิตภัณฑ์เหล่านี้ต่างๆให้มากขึ้น ให้ตรงกับความต้องการของบริโภคตอบโจทย์ที่สำคัญก็เป็น ใน ธุรกิจหรือผลิตภัณฑ์อื่นๆที่อาจจะมีติดตามมาเช่นเครื่องสำอางหรืออะไรท้ายนี้ดิฉันก็ขออวยพรให้การจัดงานในครั้งนี้ จงประสบความสำเร็จตามเป้าหมายและวัตถุประสงค์ที่ได้วางไว้นะคะ ก็ได้เวลาอันสมควรแล้วค่ะ ก็ขอเปิดงานน่าน Bamboo Design Showcase 2024 นะคะ กิจกรรมแสดงผลงานผลิตภัณฑ์ต้นแบบ และทดสอบตลาดผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมไผ่จังหวัดน่านณบัดนี้ค่ะ
ขอบพระคุณท่านประธานในพิธีเป็นอย่างท่านผู้มีเกียรติครับสำหรับการประกอบพิธีเปิดในวันนี้ท่านประธานโดยท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดน่านท่านวชิรพรอมาตยกุลนั้นจะทำการรัวตีเกราะไม้ไผ่ซึ่งจะใช้ตีสำหรับการขานยามเกิดจากภูมิปัญญาท้องถิ่นที่สืบทอดกันมานะครับทำขึ้นเพื่อเป็นเครื่องมือในการติดต่อสื่อสารระหว่างผู้ใหญ่บ้านกับลูกบ้านจึงนำมาเป็นแนวคิดและเป็นสัญญาณในการเปิดหลังเปิดงานไปพร้อมๆกันเริ่มต้นที่ 5
4
3
3 2 1
1 เริ่มต้นขึ้นแล้วอย่างเป็นทางการนะครับสำหรับน่าน Bamboo Design Showcase 2024
และนี่ก็คือความภาคภูมิใจนะคะจากทางของจังหวัดน่านแล้วก็
ใน group shot ถัดไปครับขอกราบเรียนเชิญท่านหัวหน้าส่วนราชการผู้แทนหน่วยงานครับ
ใช่แล้วค่ะและนี่ก็คือนะคะความสวยงามอีกหนึ่งรูปแบบนะคะที่เราจะได้ร่วมมือกันขออนุญาตกดไลค์ให้นิดนึงค่ะ
กดไลค์ก่อนเลยจ้า และเป็น mini heart ที่น่ารักของเราด้วยขอบคุณหัวหน้าส่วนราชการและผู้แทนหน่วยงานในช่วงนี้และแน่นอนนะครับอีกและวันนี้ก็จะมีในส่วนของทายาทผู้ประกอบธุรกิจของเรานะครับร่วมด้วยนะเรียนเชิญครับ ขอแสดงความชื่นชมยินดีและถือเป็นการแนะนำสมาชิกของคลัสเตอร์อุตสาหกรรมไผ่ของจังหวัดน่านอย่างเป็นทางการเราเริ่มต้นที่บริษัททอนวกรจำกัดโดยคุณวร และขอเรียนเชิญต่อเนื่องนะครับ คุณกฤชวรรณหานยุทธ
เชิญต่อเนื่องเลยนะคะเรียนเชิญคุณศรีพันธ์กันตาค่ะจากจักสานบ้านต้ามนะคะเรียนเชิญ
Industry ล่าสุดเรามีคลัสเตอร์อุตสาหกรรมไผ่เมืองน่านด้วยจ้า
ว้า ว
เรียนเชิญคุณจวนพุทธหมื่นครับจากกลุ่มอาชีพ
เรียนเชิญต่อเนื่องเลยนะคะเรียนเชิญคุณเพชรรามาระวังจากกลุ่ม
ขอบคุณครับ ทีมงานก็จะมาพร้อมกับสีเขียวๆน่ารักจ้ะ
ใช่แล้วค่ะเรียนเชิญต่อเนื่องเลยนะคะคุณ เรียนเชิญด้านบนเวทีนะคะ
อาจารย์เป็นผู้ทรงคุณวุฒิเป็นปราชญ์ท้องถิ่นด้วยนะครับมาสร้างการรับรู้แล้วก็มาเผยแพร่องค์ความรู้
ได้เห็นในส่วนของหน้าตานะคะของผู้ประกอบการอุตสาหกรรมไผ่จังหวัดน่าน คุณจตุชัยขัตติยะค่ะวิสาหกิจชุมชนผู้ปลูกผักปลอดสารพิษบ้านใหม่สามัคคีหมู่ที่ 9 ค่ะ
วิริยกุลจากบ้านสวนแสนรักฟาร์มสเตย์น่านครับ อีกสักครู่หนึ่งก็จะได้เรียนเชิญทั้ง 15 สมาชิกของคลัสเตอร์ไผ่ของจังหวัดน่านของเรานี้ โอกาสนี้ครับเรียนเชิญท่านที่ว่ามันเป็นงาน bamboo เอ้า bamboo มันสีม่วงหรืออย่างไรเขียวสิใช่ไหมครับ โอเค อ่ะเดี๋ยวช่วงนี้ก่อนที่แชมป์แพรจะมามอบความสุขท่านประธานขอบคุณครับ3 วันด้วยกันนะครับ
นะคะก็สามารถ
สามารถขอเพลงได้
ซื
เนี่ย้อะไรครับเนี่ยลอยกระทงเหรอ
ออาหารมานั่งฟังเพลงได้นะคะท่านประมงบอกว่าตอนนี้ขอเพลงมาแล้ว2 เพลง
กระทงที่จะลอยเนี่ยนะ
แหมพอเป็นช่วงร้องเพลงนี่อาจจะไม่มีประมงท่านคทาวุฒิปานบุญจองเมืองน่านชิวๆนะครับพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือต้อนรับ
นะคะ แชมป์
มีมะแขวนด้วย
ยกรบกวนนั่งหน่อยครับ ยกรบกวนนั่งหน่อย ถ่ายรูปหน่อยครับ
ต้องเขียนอะไรเนี่ยถึงจะได้พัดเนี่ยฮะ แบบสอบถาม